คนเนาะจะเป็นที่ได้ก็จะเป็นภาพนิ่ง มากกว่านอกนั้นก็แทบจะไม่ขยับเลยพี่น้องคลิปเรียวเนาะพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า ตอนวันอาจจะไม่ค่อยได้ไปมาทักทายเนาะคุณบางออนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้ก็มาก่อนเวลานะคะเพื่อนๆเนาะได้เวลากับสีลงเนาะจ้ะช่วงเช้ามานี่แดดแสเลย คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ และยืนยันตัวตน40 นาทียืนยันตัวตนค่ะ ลงคลิปให้สม่ำเสมอเนาะพี่น้องบางวันก็คลิปยาวก็ <laughs> บ่ค่อยมี วันนี้อากาศร้อนมากเลยแดด stream เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเย็นนี้ก็ ขอตัวนะคะค่ะขอบคุณมากมายนะคะคุณปาสุตาจ้าขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายเนาะจากคุณปา กันเข้ามาได้จ้า ดีดแล้วเหรออย่างนี้ลงไปข้างล่าง มาทักทายเนาะคุณบางออนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ก็วันนี้ก็มาก่อนเวลานะคะเพื่อนๆเนาะได้เวลากับสีลงเนาะจ้ะจ้ะพี่น้องเป็นยังไงบ้างนะ ยังตอบไม่ได้เหมือนกันจ้ะไม่เห็นอะไรเลยแม่นบ่จ้ะ <laughs> ปากหมุดไม่ได้เมื่อกี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นขึ้นแล้วตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะพี่น้อง กสิเขาไปหาหมูเนี่ยจักหน่อยหนาฟีดเนาะค่ะพี่น้อง น้องดังก็สิเป็นมือแรกที่เดียวเลยเนาะ ค่ะก็จะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นหรือยังไงเนาะ พี่น้องจับมือกันไปเด้อพี่น้อง เดียวกับสตรีมันเป็นอะไรที่ว่าช้าช้ามากพี่น้องเพราะว่าคัน ใจกันได้จ้า ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะจ๊ะ นี่นิดปักหมุดแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง กดอันนึงไปสวัสดีค่ะคุณบางออน ทักทายนะคะเป็นยังไงบ้างเนาะคุณบางออนอยู่ใส่เนาะตอนนี้ ทานข้าวกันหรือยังเนาะ ผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้นะคะขออนุญาต รีดผ้าไปนำเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รีดผ้าไปนำเด้อพี่น้อง <laughs> บ่เฮ็ดกับบ่แล้ว <laughs> ยามเช้ามากกับเปล่าแต่ทำงานพี่น้องเอ้ยเรียนตำหน้าตำหลังอยู่ เปิดบ้านยืนยันตัวตนค่ะ40 นาทีนะคะ ได้นะจ๊ะ ไหลยืนยันตัวตน40 นาทีค่ะ ขออนุญาตดีดผ้าไปนำเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ คนเนาะปกติก็จะมา4 โมงเช้าเนาะ4 โมงเช้าวันนี้มาก่อนเพราะว่าช่วง สายๆในจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวน้องบ่ค่อยเห็นจ้ะบ่ค่อยเห็นคุณอ้อยทิพย์นะคะพี่น้องบ่ค่อยเห็นป้าอ้อยทิพย์เนาะ จ้ะขอบคุณมากมายจ้าส่งกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆจ้าคุณบางอ่อนเนาะ ขอบคุณมากมากจ้ารีบพาไปนั่น สิบแล้วพี่น้อง คลิปของใครเนาะจำไม่ได้ มีลมแล้วก็ฝนตกอย่างแรงเลยอ่ะ เพิ่นเอามาลงเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะ สวัสดีค่ะ พี่น้องผ่านไปผ่านมาไปทักทายกันก่อนเด้อมาเปิดบ้านยืนยันตัว ได้39 นาทีแล้วเนาะอีกนาทีหนึ่งแล้วก็จะ ลงนะคะเพื่อนๆเนาะครบ40 นาทีก็จะนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า เปิดบ้านยืนยันตัวตน40 นาทีนะคะตั้งเวลาเอาเด้อ ช่วงทำงานประจำอ่ะในนี้ช่วงบ่ายอ่ะถึงเย็นจะไม่ได้มา บางเทื่อก็อยากตื่นสายเพราะว่าเขานอนดึกพี่น้องเนาะเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งอ่ะพี่น้อง คุณเบิงออก คุณจิตตาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิตตาสวัสดีค่ะคุณธัญญาจ้า อีก6 นาทีจ้าอีก6 นาทีก็จะลงนะคะเพื่อนๆเนาะ ทักทายกันได้จ้า สวัสดีค่ะคุณบางออน ทักทายนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะคุณบางออนอยู่ใส่เนาะตอนนี้ ทานข้าวกันหรือยังเนาะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทาย สวัสดีค่ะ พี่น้องผ่านไปผ่านมาไปทักทายกันก่อนเด้อมาเปิดบ้านยืนยันตัวกำลังใจนะคะ คุณมาริวานจ้าขอบคุณมากมายนะคะ คุณอ้อยทิพย์สวัสดีค่ะ คุณอ้อยทิพย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอ้อยทิพย์ไม่เจอกันนานเลยอ่ะ รีดผ่าไป คุณบ่าวไทยบ้านเป็นยังไงบ้างคะทักทายได้จ้ะพี่น้องเอาแอปอีหยังคือเป็นจังสี่พี่น้องตอนเยนิดกดคือว่าเป็นแนวนี้ มานิ่งพี่น้องนอกนั้นบ่ค่อยปานใดจ้า ป้าได้แต่โบนัสแม่นคือกันค่ะ 4 โมง 5 โมงอาจจะมีญาติ มาหาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเพิ่นจะมาเฮ็ด ฟันนี่ล่ะค่ะ เป็นร้านทำ เป็นจังไดล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณบางออน สวัสดีค่ะ คุณยายนิด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายมาแวะทักทายได้นะคะ ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า ขออนุญาตรีดผ้าไปด้วยคุณปู้จ้าทักทายได้นะคะ พี่น้องเนาะก็ น่าจะทำงานกันอยู่ด้วยจ้าพี่น้องก็ให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานเด้อจ้าพี่น้อง 4 โมง 5 โมงอาจจะมีญาติ มาหาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเพิ่นจะมาเฮ็ด ฟันนี่ล่ะค่ะ เป็นร้านทำได้นะคะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้จ้า มาเยอะเปิดบ้านยืนยันตัวตนนะคะเพื่อนๆเนาะ ทักทายให้กำลังหมดแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ปักหมุดบ่ได้พี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ หาโหลด ทักทายได้นะคะ เพื่อนๆทุกคนเนาะผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า ไหลยืนยันตัว จ้าเดี๋ยวนี้ก็จะขอตัวลงก่อนค่ะพี่น้องแต่ว่าเรียวกับ stream ของเยนิดแทบจะไม่ขยับเลยพี่น้อง แรกๆเราขึ้นอยู่ ไม่กี่เซนหรอก ตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ และยืนยันตัวตน 40 นาทีค่ะ ก็มีวันดึกวันไม่ดึกเนาะ สวัสดีค่ะ คุณกิตาค่ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้